เอาละหลังจากเก็บผักมาแล้วเนาะพี่น้อง ยายแดงก็จะได้กลับบ้านแล้วเนาะ เก็บดอกกระเจียวมาตัดพี่น้องตัดแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ยายแดงบ่ได้ตัดให้เบิ่ง ตัดเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ใส่กระตากลับบ้าน โอ้ยเดี๋ยวเอาบักงูเหี่ยวใส่ก่อนเนาะ มื้อนี้มาจนสวยพี่น้องเอ้ย จนโดนมาเทื่อนึงเนาะยายแดงฝนตกเริ่มฝนตกเลยยายแดงก็บ่ได้มาพี่น้อง เก็บผักใส่กระตากับมาเทออกใหม่เนาะพี่น้องมาเทมา จัดแล้วก็จะได้กลับบ้าน อยู่บ้านเฮาพี่น้องอยู่บ้านเฮาอยู่อีสานบ้านเฮาก็ปลูกกิน เก็บกินหากินเนาะพี่น้องเนาะบ่ค่อยได้ซื้อซื้อแต่แนวจำเป็น ซื้อแต่เฮาแนวเฮาเฮ็ดบ่ได้เนาะ ที่เฮาเฮ็ดได้ปลูกได้เฮาก็เฮ็ดไป ดอกกระเจียว เริ่มหลายแล้วพี่น้องเริ่มออกดอกหลายแล้วเริ่ม หลายแล้ว ใส่ตะกร้าเนาะพี่น้องเนาะใส่ตะกร้า นี่ก็เป็นผัก ผักอิหยังล่ะยายแดงลืมซื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ผักลิ้นปี เห็นอยู่สวนก็เก็บเอาเนาะ สวนบ้านเฮาก็เก็บไปกิน กินกับ ป่นกับตำบักทั่วพี่น้องเข้ากันหลายนี่ผักลิ้นปีนะ อยู่บ้านคือจะมีเบิดอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าจะฮ้องคือกันบ่นี่ บ้านยายแดงฮ้องผักลิ้นปี แซ่บพี่น้อง อืม เก็บผัก นี่ก็ได้มะม่วงนำเนาะพี่น้องเนาะยายแดงก็ไปเก็บมะม่วงพร้อมนี่มะม่วง มะม่วง น้ำดอกไม้สีทองเนาะ
แม่บ้าตา
ยายแดงก็จะลืมซื้อเนาะพี่น้อง
แม่ ตาปา
จ้าเดี๋ยวคุณยายจะพากลับค่ะนี่ นี่สุกแล้วพี่น้องนี่
ตา
เก็บ
ค่ะ ตาตา
จะให้ร้านไส้มาเอาไปกินนะพี่น้องมะม่วงเนาะ
ป้าต้องป้าป้า
ให้ร้านไส้มาเอาไปกิน มะม่วงสุก มื้อนี้อากาศดีพี่น้องลมเย็น มื้อวานนี่ครึ้มฝนตกอยู่เบิดมื้อเนาะ มื้อนี้ลมเย็นอากาศดีแล้วสงสัยฝนจะ แต่ว่าก็ยังครึ้มอยู่เนาะพี่น้องก็บ่แน่นอนเดี๋ยวก็ตกมาใหม่ ก็เป็นบักม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนาะพี่น้องเนาะ นี่จะเป็น มะม่วงแอปเปิลนี่มะม่วงแอปเปิลเนาะพี่น้องเนาะนี่กำลัง เริ่มเฮิมเริ่มจะสุกแล้วแต่ว่ายายแดงยังบ่ได้เก็บเบิด
ทำไมมะม่วงแอปเปิ้ลน่ากินจังอ่ะ
ของหนูค่ะ อืม
เหรอ
จ้ะ ดนๆมากก็เลยได้เมื่อสวยเนาะพี่น้องเนาะ มาหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ เพื่อจะได้กลับ
ตาตาตาสีม่วงแอปเปิ้ล
จ้า
โอ้ ชอบกินนะ จะดูแอปเปิ้ล
ถ้าได้
โอเคปะ
ได้มาอยู่บ้านสวนนี่ก็คือจะได้ ถ่ายแต่เช้าอยู่คลิปก็ได้เนาะพี่น้อง
ได้แอปเปิ้ล
อืม อืม ผัก ปลูกกินเฮ็ดกินพี่น้อง บ่อึดบ่อยากอยู่ไสก็ได้ถ้าเฮาดูเฮามันเนาะ เฮาขยัน มีกินเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง นับตั้งแต่บักพริกขึ้นไปเนาะปลูก เบิดแต่ว่าตาสินเก็บแล้วเมื่อวานบักพริกเนาะ เสียงงัวฮ้องพี่น้องมันอยากออกคอก เจ้าของเพิ่นยังไปเกี่ยวหญ้าให้อยู่เนาะแต่ว่าบ่แม่นงัวยายแดงเนาะงัวน้องสาวงัวยายแดงกินหญ้าแล้วเพิ่นก็จะบ่ฮ้อง สะออนบ่พี่น้องมักม่วงสะออนหลายเนาะบ้านเฮา ปลูกได้มักม่วงบ้านยายแดงปลูกมักทุเรียนปลูกอิหยังก็จะบ่เป็นเด้อเอามาปลูกหลายแล้วตายพี่น้อง เบิดเงินหลายแล้วก็เลยหยุดเนาะ ก็เลยบอกตาสินว่าปลูกแค่เฮาปลูกได้เนาะปลูกกินแนวที่เฮามันเป็นเนาะพี่น้องเนาะ มักม่วงมักพร้าวบ้านเฮามักมี่เนาะมักมี่มัก มักละมุดนี่ก็เป็นอยู่พี่น้องแต่ว่ามังคุดบ่เป็นเนาะยายแดงปลูกแล้วเบิดเงินหลายแล้วก็บ่ เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแนวที่เฮาเฮ็ดได้ปลูกเฮาที่เฮา ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ แนวที่เฮาปลูกบ่ได้เฮาก็ซื้อกิน ก็ซื้อกินเป็นบางอย่างบางอย่างเฮาปลูกได้เฮาก็ บ่ต้องไปซื้อมันเนาะพี่น้อง ปลูกกินเพราะว่าตาสินเพิ่นดูเพิ่นมันอยู่ แต่ว่ายายแดงนี่ก็ได้แต่หลานเนาะบ่ได้มาเฮ็ดสวนนำเพิ่นเนาะ แต่ตาสินเพิ่นเฮ็ดคนเดียวเพิ่นเนาะพี่น้องเฮ็ดนำหั้วนำสวนนำไร่นำนา ถ้ายายแดงบ่ยากหลานก็ มาเฮ็ดนำกันนี่ล่ะพี่น้อง สวยๆงามๆมักม่วง สะออนหลายเนาะพี่น้อง ไผว่าอีเมืองอีสานแล้ง ให้จูงแขนมาเบิ่งนะพี่น้องบ่แล้งนะพี่น้องบ่อึดบ่อยากอิหยังก็ได้ มายายแดงปลูกกินทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะถ้าแนวใดปลูกได้ก็ปลูกแนวใดปลูกบ่ได้ก็บ่ต้องปลูกมัน ซื้อกินคือเก่าเนาะพี่น้อง
ระเบิด
สวยงาม บรรยากาศอยู่หน้ากะ เย็นสบายลมมื้อนี้ลมเย็นสบาย อ่ะ ยายแดงกะ เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะพี่น้อง เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วไปหาหาเอาคุมาใส่อีหล่ะ ทับทิม เอาคุมาใส่มะม่วงแล้วลูกพี่หนูเอาคุมาใส่หมกม่วงเนาะ คุมาใส่มะม่วง ล่มล่มพี่น้องตั้งกล้องไปกะ ปิว เท่มาลูก
หลังกูตอนแรก
บ่ต้องล้างดอกเอามาเลยลูกเอามาเลยไปล้างเอาอยู่บ้านเฮาเอามา ใส่หมกม่วงก็จะล้างคือเก่ามันมีดินมาลูกลามา โอ้ย เก่งมากเลยค่ะ
แอปเปิลนะ
แอปเปิลของหนูค่ะ
หนูหนูหนูอยากแบ่งตากินน้ำ
โอ้ยหนูอยากแบ่งปลากินนะ ย่าง
อืม ตาอยากกินแอปเปิลนะ พอแล้ว
เอามาเอาแม็กงูเหี่ยวไปกินเลยร้อน
ตาอยากเอาแอปเปิล
ฮะ หลายอยู่มาเอา
ที่บ้านนะ ไม่เคยมีนะ จะเดี๋ยว
แบ่งมา งอเหี่ยวเหี่ยว อืม ถ้าสินเจ้าบ่เอาไปไปเอาใบตองในเถา ไปเอาไม้ตองอันไปห่อ
เอาไปตอง
เฮ็ดส้มเฮ็ด ส้มเฮ็ดนางฟ้าเนาะพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็ยายแดงขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง
ไปตาม
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามตาสินยายแดงชาแนลจ้าขอบคุณค่ะ
ทำไม่จอยกัน ขอบคุณค่ะ